สวัสดีค่ะ Duny นะคะ วันนี้ Duny จะมาพูดถึงเรื่อง สายฟิตเนสนะคะ หรือว่าคนที่รักสุขภาพ หรือดาราเขาดูแลรูปร่างยังไง รวมถึงเดือนดูแลรูปร่างยังไงใช่ไหมคะ ก็ หลักในการดูแลก็คืออาหารมีผล 80% นะคะ ออกกำลังกายมีผล 20% นะคะ คือ อาหารเนี่ยมีผลมากเพราะว่าคือเราออกกำลังกายเนี่ยมัน burn ได้แค่นิดเดียวอะค่ะ ออกกำลังกายมันดีค่ะ มันทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็สัดส่วนเรากระชับ แต่ถ้าอยากได้รูปร่างที่ดีอะค่ะ เราจะต้องมา ปรับในเรื่องอาหารด้วยนะคะ ก็คือไม่ได้อดนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้โภชนาการอาหารนะคะ เราต้องทานอาหารให้ พอดีตามค่าร่างกายค่าเผาผลาญของแต่ละคนนะคะ โดยค่าเผาผลาญของผู้หญิงอะค่ะ เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 นะคะ ถ้าบวกกับกิจกรรมต่างๆ เดินทำงานนู่นนี่นั่นก็ตีเป็นประมาณ 1,500 นะคะ ส่วนผู้ชายก็ประมาณ 1,500 1,700 หรือว่า 1,800 ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับ แรงในการทำกิจกรรมแต่ละวันของแต่ละคนด้วย แต่อันนี้คือเป็นค่าโดยประมาณนะคะ คือผู้หญิงกิน 1,500 นะคะ แต่ถ้าไม่ทำกิจกรรมอะไรเลยก็กิน 1,200 นะคะ แล้วทีนี้มาดูว่าแต่ละวันเนี่ยเรากินเกินหรือเปล่า แน่นอนมันเกินอยู่แล้วถ้ากินอาหารตามสั่ง 3 มื้อ เพราะว่าอาหารตามสั่งจานหนึ่งถ้าเราไม่เลือกนะคะ มันก็จะประมาณ 500-600 แคลนะคะ ตามสั่ง 3 มื้อไม่รวมน้ำหวานนะคะไม่3มื้อก็ 600คูณ3ก็เป็น 1,800 ใช่ไหมไม่รวมขนมจุกจิกนะคะ ไม่รวมโค้กมันก็เลยเกินค่าความต้องการ มันก็เลยสะสมเป็นพุงตามแขนขาต่างๆนะคะ ดังนั้นถ้าต้องการลดไขมันแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ จะต้องกินให้เท่ากับ 1,500 โดยเฉลี่ยเป็นมื้อประมาณ ซอยย่อยเป็น 3-5 มื้อนะคะ ก็ทานเน้นทานเป็นพวกโปรตีนนะคะ ก็คือมื้อเช้ามื้อเย็นมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นนะคะ เน้นทานเป็นพวกโปรตีน คือเรามองอาหารให้เป็นเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าทำไมเราต้องกินโปรตีนร่างกายคนเราต้องการโปรตีนเนี่ย1เท่าของน้ำหนักตัวนะคะ อย่างเช่นหนัก 50 ต้องการ 50 กรัม ซอยย่อย 3 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อ แล้วแต่นะคะ ส่วนใครออกกำลังกายคูณ 1.5 ถึง 2 เท่า ก็ เช่น 50 ก็ 50 คูณ 2 เป็น 100 กรัม ซอยย่อย 4-5 มื้อนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหลักโภชนาการเลยนะคะ ส่วนคาร์โบไฮเดรตกับไขมันดีเนี่ยเราหาได้ง่ายๆอยู่แล้วแหละ แต่ประเด็นคือที่เราจะขาดก็คือโปรตีนนะคะ ก็คือมื้อเช้าเนี่ยกินอาหารเป็นโปรตีนที่ไม่มีไขมัน เป็นเนื้อปลาเนื้อไก่หมูได้บ้าง แต่ไม่เอาไขมันนะคะ แล้วก็เที่ยงนะคะ แล้วก็เย็นมื้อคาบกลางก็กินเป็น snack ได้ คือเราต้องทานให้ถูกหลักโภชนาการนะคะ ร่างกายเขาถึงจะยินยอมเนี่ยให้เราดึงไขมันเก่าเนี่ยมาเผานะคะ แล้วก็ ถ่ายดีด้วยนะคะ ขับถ่ายดีนอนดีนะคะ ถึงจะทำให้ไขมันลดลงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขนมหวาน แคลอรี่มันเยอะมากนะคะ บางคนบอกว่าไม่ค่อยกินข้าวเลยทำไมฉันไม่ผอมสักทีนึง แต่ฉันกินขนมแบบเป็นถุงอย่างเงี้ย เบเกอรี่เป็นถุงอย่างเงี้ยค่ะ มันถึงอ้วนไงคะนะคะ ก็จริงๆไม่ได้เป๊ะมากนะ ก็คือเราก็ดูแลสุขภาพไป ส่วนวันไหนเราอยากกินอร่อยเราก็กินได้แต่เราอย่ากินเยอะเกินไปนะคะ ขนมเนี่ยเป็นไปได้งด แต่ถ้าอยากกินก็คือกินได้บ้างพอหายอยาก ไม่ได้แบบกินเต็มที่เลยนะคะ ถ้าเต็มที่มันเป็นอาหารขยะเนาะ มันก็จะไปสะสมตาม ไขมันช่องท้อง แขนขาพุง ต้นขาต้นแขนนะคะ เราก็จะอ้วน แล้วก็สุขภาพเราก็จะแย่ ยิ่งตอนนี้โควิดยิ่งชอบนะคะ ไขมันนะคะ โควิดชอบคนอ้วนนะคะ คนอ้วนคอเลสเตอรอลสูงนะคะ มันติดง่ายนะคะ ขนาดคนแข็งแรงแข็งแรงยังติดเลยนะคะ ดังนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อันนี้มาแบ่งปันนะคะ คือถ้าอยากหุ่นดีก็ ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ไม่มีทางที่เราจะใช้แบบพฤติกรรมแบบเดิมแล้วจะหุ่นดีได้ ไม่มีทางนะคะ มันได้แค่ control นะคะ แต่ถ้าจะให้หุ่นดีสุขภาพดีระยะยาว เราปรับเรื่องอาหารการกิน เราไม่อดเพียงแต่ว่าเราฉลาดในการเลือกนะคะ กินอาหารที่อิ่มท้อง อิ่มท้องนานนะคะ แล้วก็ทำอิ่มท้องนาน แล้วก็เน้นพวกโปรตีนนะคะ ไขมันดี คาร์บดีนะคะ โอเค มาให้ข้อมูลให้ความรู้นะคะ แบ่งปันกันนะคะ ไปแล้วค่ะ